สวัสดีครับ มา เยี่ยมชม งาน Expo ของ งานวิ่งขอนแก่นมาราธอนนะครับ ขอนแก่นยี่สิบเอ็ดระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ วันนี้มาชมบูธกันนะครับ ว่ามีบูธอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหลังนี่เลย อ่า ด้านหลังนี้จะเป็นบูธของ เสื้อนะครับ แล้วก็ของที่ระลึกเกี่ยวกับงานขอนแก่นสิบขอนแก่นยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่มีแก้ว มีเสื้อมีหมวกนะครับ มีเสื้อหลายลายเลย สำหรับใครที่มาชมนะครับ ก็มาแวะดูได้นะครับ นี่มี ยี่ห้อเซลมิงนะครับ เป็นรองเท้าหลากหลายรุ่นนะครับ หลากหลายสี มีเสื้อด้วย มีเสื้อด้วย มีเสื้อสำหรับนักวิ่งนะครับ running เสื้อดำ นะครับ มีเจลหลายยี่ห้อเลย มี Active Peak ครับ มีโบนะครับ กระดุมติดบิ๊บก็มีนะครับ สำหรับเซลมิงก็มีหมวกด้วยนะครับ มีหมวกด้วย visor นะครับ ถุงเท้านะครับ สินค้าของเซลมิง นี่ก็มีของหลากหลายยี่ห้อนะครับ เป็นหมวกรองเท้านะครับ Under Armour Adidas Kalenji นะครับ อืม นี่ครับมีสินค้านักวิ่งครับ หลากหลายมากมายเลย อ่ามีบูธนะครับ บูธน้ำมันมวย แล้วก็บูธอะไรไม่รู้ครับ เห็นข้างหลัง นี่เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะวิ่งได้นะครับ รองเท้าแตะวิ่งได้ วิ่ง ใส่วิ่งใส่เดินได้ อันนี้น้ำกัญชา ครับ ทู เอ็กซ์ ยู เป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อนะครับ ผ้าบัฟผ้าบัฟ ในงาน Expo ก็จะมีของนักวิ่งมากมายนะครับอ๋อนี่ visor มีหมวกกันแดด มีเจลหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ชอบยี่ห้อไหนก็มามาแวะดูได้นะครับ ถุงเท้าถุงเท้า มีครับแตะครับแตะ นี่ครับ รองเท้าวิ่งรองเท้าวิ่ง นี่ครับ รองเท้าลดราคานะครับ สวยเลยสวยเลย มีแว่นตาด้วย แว่นแว่นเลดบูครับแว่นเลดบู แว่นเลดบู นี่ครับแว่นเลดบู <coughs> แว่นเลดบู นี่ก็เป็นรองเท้ารองเท้ายี่ห้อซาโคนี่ครับ มี ซาโคนี่ลดราคาหลายยี่ห้อเลยนะครับ อันนี้ยี่ห้อ เอซิก กับอัลต้านะครับ ของ ฝั่งโน้นจะเป็นโฮก้านะครับลดราคา Amino Vital Active Peak ครับ มาดูบูธ Active Peak กันบ้างครับ อันนี้บูธ Active Peak นะครับ บูธ Active Peak มีเครื่องดื่มใหม่นะครับ Energy Drink มาให้ลองชิมดูได้นะครับ
ลองชิมก่อนได้นะคะคุณพี่
ครับก็จะมี
มีสองรสชาติค่ะมี
ทีมงานคอยบริการนะครับ อันนี้เป็นออนไลน์นะครับ แก้ตะคริวนะครับ
สวัสดีค่ะ
ป้องกันตะคริวครับ
ได้นะคะ
นี่ยี่ห้อนี้พี่ป้อมใช้อยู่นะครับ <laughs> พี่ป้อมสัญญาใช้อยู่ยี่ห้อนี้
ใช่ค่ะสัญญาใช้อยู่ค่ะ
<laughs> มาเลือกซื้อกันได้นะครับ ครับบูธ Active Peak ครับ Active Peak นี่เอ่อซื้อเจลหนึ่งกล่องจะแถมเสื้อนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี อีกหนึ่งอย่างใหม่นะครับ ซื้อ Energy Drink แถม เอ่อเขาเรียกอะไรนะซองซองน้ำนิ่มถุงใส่น้ำนิ่มนะครับเป็นเป็นซองนี้แบบใหม่มีสองสีสีดำกับสีขาวนะครับ ก็มี บูธนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าของ อะไร Adrenaline Workout Clothing มี Sportswear Sale นะครับ อ๋อมีบูธสปอนเซอร์แล้วก็กามินนะครับอีกฝั่งโน้น เดี๋ยวเราลองมาเดินดูอีกนะครับ นี่ก็เป็นสินค้า สินค้าต่างๆครับเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย อ๋อตรงนี้จะมี Energy Bar นะครับ Energy Bar Salt Stick นะครับ นี่ไง Salt Stick ซอสสติ๊กกันตะคริว อ่ามีหลายแบบ นี่ครับ Nike Next Percent สองนะครับ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มี Hoka ลดราคาครับ คนสนใจเยอะมากครับ ส่วนมากก็จะเป็น พวกเสื้อผ้า กางเกงนะครับ เสื้อผ้ากางเกงรองเท้านักวิ่งนะครับ มีสวยๆหลายตัวเลยครับ มาเลือก ซื้อเลือกหากันได้ เลือกชมกันได้ ในบริเวณงานนี้ก็โล่งเลยนะครับ ใหญ่แล้วก็อากาศก็ถ่ายเทนะครับ เย็นสบาย นี่ครับ มีสินค้ามากมาย อันนี้เป็นบูธ Garmin นะครับ มี Garmin หลากหลายรุ่นนะครับ นาฬิกา Garmin หลากหลายรุ่นเลย นี่ครับ สามารถมาเลือก เลือกซื้อเลือกสอบถามชมได้นะครับ นี่ร้านนี้เป็น ขายทั้งเสื้อผ้ารองเท้าเลยนะครับ นี่ครับ มี Adidas ด้วยร้านนี้ นี่ก็เป็นบูธสปอนเซอร์นะครับ บูธสปอนเซอร์ก็มี ผลิตภัณฑ์ครับมา จำหน่ายมาแนะนำกัน <coughs> ก็นี่ก็ใกล้จะครบนะครับ ของ บูธ Expo ต่างๆของงานขอนแก่นยี่สิบเอ็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจบที่บูธ Active Peak กันนะครับ นะครับ ตอนนี้บูธ Active Peak นะครับ ได้รับความสนใจจาก นักวิ่งนะครับ เยอะเลยครับ มาสอบถามเจลกันนะครับ นี่ครับ บริการ ให้คำแนะนำ เกี่ยวกับเจลนะครับ เพราะว่างานนี้ Active Peak ครับ เอา bib มาแลกเจลได้หนึ่งซองนะครับ ก็สามารถแลกเจลได้ นะครับ โอเค ขอจบคลิปด้วยบูธ Active Peak ครับผม